ตามประเด็นร้อนรับปีใหม่ในวงการตำรวจเลยนะคะกับการออกมาเปิดหน้าชนของอดีตลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและวันนี้ประเด็นร้อนที่ทุกคนรอฟังคือการออกมาเปิดคลิปหลักฐานสำคัญที่มีการกล่าวหาว่าบิ๊กโจ๊กให้ลูกน้องเอาทองแท่งน้ำหนักสองร้อยสี่สิบหกบาทมูลค่าเป็นสิบล้าน
ครับ ครับ ครับ
ไปติดสินบนปปชนะคะ
อ่ะ คลิปหลายคลิปหลายคนก็โอ้โหดูแล้วมันขนาดนั้นจริงๆเหรอ
บางคนบอกโอ้ถ้าเป็นจริงเนี่ยอาจจะเป็นการปิดประตูสำหรับบิ๊กโจ๊กในการกลับเข้ามารับราชการตำรวจอีกค่ะ
ครับ
ต่อมาเชื่อว่าอดีตบิ๊กตำรวจได้ข่มขู่เจ้าหน้าที่องค์กรอิสระที่รับสินบนไป ว่ามีการอัดคลิปวิดีโอ
อ่ะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งให้คุณผู้ชมดูเป็นน้ำจิ้มก่อนนะนี่เป็นหลักฐานนะ
ครับ เพราะว่าวันนี้มีหลายคลิปมาก
เหมือนที่พี่หนุ่มบอกมีหลายคลิปมีคลิปเสียงคลิปภาพนะคะ
ครับ
โดยระบุว่าพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยซึ่งเป็นอดีตลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยได้นำทองแท่งน้ำหนักสองร้อยสี่สิบหกบาท
ครับ
ไปมอบให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำตัวกรรมการปปชรายหนึ่งที่ลานจอดรถของสมาคมชาวปากใต้ก่อนที่รปภ.ประจำตัวกรรมการปปชรายนี้จะขับรถออกไปหลังได้ทอง
อันนี้คือคลิปหลายคลิปมากที่วันนี้นำมาแถลงนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีคลิปอื่นๆที่พันตำรวจเอกภาคภูมิเปิดทองคำแท่งในรถ มีการนับในรถให้เห็นอย่างชัดเจน และก็บันทึกคลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับ ที่สำคัญทองทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ มีการทำตำหนิก็คือทำสัญลักษณ์เอาไว้ทั้งหมด เพื่อให้ทราบแหล่งที่มา และทราบว่าส่งมอบทองที่คุณผู้ชมเห็นให้กับใคร คือถ่ายคลิปละเอียดเป็นระยะระยะนะครับ คลิปเหล่านี้ถูกนำมาเปิดเผยโดยพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์รองจเรตำรวจแห่งชาติ และก็มีคลิปเป็นคลิปเสียงสนทนาที่เกี่ยวข้องกับการรับสินบน และก็การพิจารณาคดี เป็นคลิปการสนทนาระหว่างนายหอหีบ ซึ่งถูกระบุว่าเป็นลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊ก และก็นายสอเสืออนุกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิปปช.เป็นคนกลางในการประสานงานระหว่างลูกน้องคนสนิทกับบิ๊กโจ๊ก ลองให้คุณผู้ชมฟังบางช่วงบางตอนครับ
จะเล่าให้ฟัง โจ๊กก็โทรมาวันนี้เขามาตามว่าทองเอาคืนมายัง
ครับ ครับ
ตามยึดเลยเว้ย
ครับ
เขาบอกว่า ทองอะไรเอกเก็บไว้ที่สุราษฎร์ตอนที่นี้มันไปเอา
ครับ ครับ
มันก็บอกให้เราบี้ใหญ่เลยแล้วมันบอกว่ามันมันมีคลิป
ครับ
ไปขู่เขา เราก็จะบอกเลยบอกคลิปอยู่ไอ้โจ๊ก
ครับ ใช่ครับพี่
ก็บอกไปเลย
ให้เขาไปรบกันเองครับ
แต่ว่าตอนนี้มันพูดกันถึงขนาดว่ารู้แล้วนะว่ารับเงินรับทองกันที่หน้าสมาคมปักใต้
อืมอ่ะทีนี้เบื้องต้นนะคะพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์รองจเรตำรวจแห่งชาติบอกอีกค่ะว่าคดีการติดสินบนทอง
ครับ
สองร้อยสี่สิบหก บาทเนี่ยพบพฤติการใช้นอมินีกว้านซื้อทองจากร้านเดียวกันหลายครั้งรวมน้ำหนักกว่า สองพัน บาทมีใบเสร็จรับเงินกว่า เจ็ดสิบ ใบเป็นหลักฐานที่เชื่อมโยงกันชัดเจนนะคะโดยพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาหนักกับกรรมการปปชรายนี้ฐานเรียกรับและรับทรัพย์สินโดยมิชอบส่วนบิ๊กโจ๊กและพวกถูกแจ้งข้อหาร่วมกันให้สินบนเจ้าพนักงานเพื่อจูงใจให้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบค่ะ
สิ่งที่เราพิสูจน์ได้นะครับในกระบวนการสืบสวนอย่างแน่แท้ก็คือหนึ่ง ทองคำ จำนวนสองร้อยกว่าบาทมีจริง เพราะเรามีการสืบสวนถึงแหล่งที่มาหรือร้านขายทองแล้ว มีทั้งพยานบุคคลผู้ขายพยานเอกสารบินใบเสร็จนะครับและเนื่องจากทองชุดนี้มีลักษณะพิเศษทำให้ผู้ขายจดจำได้ว่า ขายให้กับกลุ่มผู้ถูกกล่าวหา ว่าเป็นผู้เสนอสินบนทองคำแท่ง จริง
ทีนี้คุณผู้ชมครับพลตำรวจโทไตรรงค์เนี่ยท่านก็บอกว่าตอนนี้รออยากให้ฟังคำตัดสินของศาลยุติธรรมไม่ใช่ศาลโซเชียลนะครับส่วนคดีที่บิ๊กโจ๊กฟ้องผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับพวกมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนโดยไม่ชอบศาลปกครองสูงสุดนัดอ่านคำพิพากษาในวันศุกร์ที่เก้ามกราคมนี้นะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวบิ๊กโจ๊กยังเก็บตัวเงียบนะคะเพียงแต่ช่วงเช้ามีทนายความเดินทางไปสน.พหลโยธินแจ้งความกล่าวโทษพนักงานสืบสวนสอบสวนสองชุดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบค่ะ
ครับ ทีนี้ทนายความบอกว่าพนักงานสอบสวนทำไมไม่ดำเนินคดีกับพันตำรวจเอกภาคภูมิซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่านำทองเนี่ยไปมอบให้กับปปช.ทั้งที่ตามระเบียบต้องแจ้งข้อกล่าวหาก่อนกันเป็นพยานลองฟังเสียงดูครับ
สืบสวนสอบสวนทั้งสองชุด กับไม่มีการดำเนินคดีหรือแจ้งข้อกล่าวหากับพันตำรวจเอกภาคภูมิเลยนะครับ โดยระเบียบของการที่จะกันเป็นพยานต่างๆนะครับคำสั่งหรือระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ชัดเจนท่านไปดูนะครับ ว่าจะต้องการที่จะกันเนี่ยโดยหลักแล้วมันจะต้องมีการแจ้งแจ้งเป็นผู้ต้องหาก่อน นะครับเมื่อแจ้งเป็นผู้ต้องหามีการสอบสวนต่างๆแล้วนะครับท่านจะเห็นว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอท่านจะสั่งไม่ฟ้องก็ว่าไป นะครับแล้วก็จะไปกันเป็นพยานก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
นอกจากนี้ยังตั้งคำถามถึงอำนาจสอบสวนว่าคดีควรอยู่ในความรับผิดชอบของปปช.ไม่ใช่ตำรวจและยืนยันบิ๊กโจ๊กปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปคัดค้านที่ปปช.ด้วยค่ะ
ครับ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว วันนิวส์ นะครับเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ วันนิวส์ ครับ